สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 16 นะ ตุลาคม วันนี้ฟุตบอลเยอะนะครับเลยจัด 2 คลิป คลิปนี้จะเป็นทีมที่แข่งขันกันช่วงดึก คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี 3 คู่ 10 ดาวล้วนๆครับ ชุดแรกคลิปที่แล้วก็เป็น 10 ดาวล้วนๆ อันนั้นคลิปช่วงหัวค่ำ ส่วนอันนี้คลิปช่วงดึก มียูเนียนเบอร์ลินกับดอร์ทมุนด์ มีนาโปลีกับโบโลญญาและบาเยิร์นกับไฟรบวร์ก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และเช่นเคยครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอฝากครับ กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ มาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกกันแบบรวดเร็วเลย เช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป ยูเนียนเบอร์ลินกับดอร์ทมุนด์ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอน 4 ทุ่มครึ่ง สนนราคาให้ดอร์ทมุนด์ทีมเยือนบุกมาต่อที่ปอปา-5 ยูเนียนเบอร์ลินครับฤดูกาลนี้พวกเขาผีเข้ามากๆ เพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงตอนนี้พวกเขายืนรั้งอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ก่อกลุ่มทีมนำมีอยู่ 20 คะแนน ในขณะที่ทีมใหญ่ระดับดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่ 5 ของตารางมีอยู่ 16 คะแนน ดอร์ทมุนด์ไม่แปลกอยู่ในพื้นที่ปกติ แต่ยูเนียนเบอร์ลินแปลกฤดูกาลนี้ชัดพัดชับผูเล่นดีเหลือเกินในช่วงแรกนะขึ้นมารั้งแล้วจะรักษาไว้ได้นานสักแค่ไหน อันนี้ก็ต้องรอดู อย่างไรก็ตามครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของยูเนียนเบอร์ลิน ทั้งงานราชงานหลวงในลีกและในยูโรป้า พวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ดูดีเลย ดูดี ชนะ 4 แพ้ 1 ในแง่การลงทุนทำกำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกมหักลบกบหนี้แล้ว มีกำไร มีค่าขนมได้อยู่นะผลงานดี การลงทุนโอเค ส่วนทีมเยือนดอร์ทมุนด์ทีมใหญ่ ทีมดังประจำลีกบุนเดส 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการ ก็ถือว่าทำได้ดี ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 แต่ในแง่การลงทุนนั้นทำกำไรได้แค่ 2 เกมครับ ขาดทุนไป 3 เกม ก็หักลบกบหนี้แล้วเข้าเนื้อนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่นะสำหรับดอร์ทมุนด์จุดนี้ตรงนี้เทียบกันผลงานต่อผลงาน 5 เกมหลัง คงต้องยอมรับว่ายูเนียนเบอร์ลินดูดีกว่าดอร์ทมุนด์ในขณะที่ในแง่การลงทุนก็เช่นเดียวกันครับ เป็นยูเนียนเบอร์ลินที่ดูดีกว่า ก็ไม่แปลกนะครับ ที่ตอนนี้ยูเนียนเบอร์ลินจะอยู่อันดับและคะแนนอยู่อันดับและคะแนนในตารางที่ดูดีกว่าดอร์ทมุนด์แหละ ส่วนสถิติการเจอกันครับ5ครั้งหลังสุดเป็นดอร์ทมุนด์ที่ดูดีกว่าชัดเจน ชนะ4แล้วก็แพ้1ซึ่งตรงนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย เหตุผลเป็นเพราะ ฤดูกาลที่ผ่านๆมาเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินไม่เคยทำได้ระดับนี้อยู่แล้ว นะอยู่เป็นรองดอร์ทมุนด์เยอะอยู่แล้วในขณะที่ดอร์ทมุนด์นะพวกเขาก็เป็นทีมกลุ่มนำหัวตาราง ประมาณนี้ ซึ่งเจอการทำดีกว่าก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะนี่คือสถิติการเจอกันและข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ เอามาหยิบยก ร่วมกัน ด้วยเหตุและผล ก็ดูดีแล้วว่ายูเนียนเบอร์ลินไม่ได้เป็นรองดอร์ทมุนด์ในเกมนี้นะครับแม้ชื่อชั้น จะเป็นรองแต่ภาพรวมตอนนี้ไม่ได้ดูเป็นรองเลยนะพูดแล้วงงไหมไม่งงนะ มาส่องพูดูแฮนดิแคปกันเลยครับ วันนี้บรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้ว่าอย่างไรอ่านตอนจบว่ามันควรจะเป็นอย่างไหน ต้องบอกว่าในส่วนของราคาพูวันนี้ โอกาสเสมอเด่นสุดครับ5เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลย โอกาสเสมอนะ แต่ ถ้าจะมีฝั่งหนึ่งฝั่งใดชนะ เจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านอยู่เนียนเบอร์ลินมากกว่าครับเพราะมีการ ปรับราคาลดลงตามมาจากช่องเสมออยู่4ราย ช่องเสมอปรับ5ลดลงช่องทีมเจ้าบ้านปรับ4ในขณะเดียวกันช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้น4ราย เพราะนั้นภูมองว่าไม่เสมอก็จะบ้านชนะ แฮนดิแคปเป็นราคาดอร์ทมุนด์ครับทีมใหญ่มาต่อตามชื่อชั้นทีม นะก็กลายเป็นบอลนอกบ้านมาต่อในบ้าน เรทนี้ ก็ต้องบอกนะครับว่าในฝั่งบอลต่อนอกบ้าน เจ้าไม่เชื่อว่าดอร์ทมุนด์จะกินราคาปอปานี้ได้ แถมจ่ายน้ำล้นๆแบบล้นๆจริงๆ 2.1 กว่าๆและยังพร้อมปรับราคาเพิ่มขึ้นซะด้วย ในขณะที่ฝั่งบอลรองยูเนียนเบอร์ลินปรับราคาลดลง4ราย นะ น้ำไม่น่าจะล้นแล้วแหละถ้าปรับราคาลดลงแบบนี้น่าจะแตะ 1.80 หรืออาจจะต่ำ แบบที่เห็นนะ 1.75 อารมณ์ประมาณนั้นเพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ ถือหางเจ้าบ้านบอลรองล้วนๆเมื่อรวมกับข้อมูลพื้นฐาน เกมนี้ต้องสวนรองยูเนียนเบอร์ลินครับ เป็นทีเด็ดสุดยอดตัว10ดาวตัวที่1ครับ สวนรองนะครับ คู่ต่อมา นาโปลีกับโบโลญญามาเช็คข้อมูลส่งพูดูแฮนดิแคปกัน ย้ายไปที่กัลโช่เซเรียอาแข่งขันกันตอน 5 ทุ่ม นาโปลีเป็นต่อที่ลูกครึ่งควบ2-10 นาโปลีนะครับ พวกเขายังคงเป็นทีมนำในตารางมี 23 คะแนน ส่วนทีมเยือนนั้นนู่นเลยอยู่อันดับที่ 17 มีอยู่ 7 คะแนน ก็หัวตารางกับท้ายตารางนั่นแหละ ราคาก็เลยกำแพงสูง ลิบลิ่ว ผลงาน 5 เกมหลังสุดของนาโปลีทั้งในเกมลีกและในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมร้อนแรงครับ เด็กวัยรุ่นชุดนี้ ต้องบอกเลยว่าคึกคักมากทุกเกมที่ลงเล่น เดินเกมรุกบุกแหลก เก็บชัยชนะมา 5 เกมติด และแน่นอนครับเมื่อระเบิดสกอร์หนักหน่วงขนาดนี้ ในแง่การลงทุนก็ทำกำไรมา 5 เกมติดเช่นเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ใครตามนี่ ถ้าลงทุนหนักๆหน่อยนี่ก็น่าจะได้รถเก๋งสักคันแล้วนะ สำหรับ นาโปลี ดีทั้งผลงานรวมดีทั้งลงทุน ตรงกันข้ามครับโบโลญญาทีมจากโซนท้าย 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ไม่ได้เรียกว่าแย่นะ เรียกว่าปานกลาง เพราะว่าด้วยมาตรฐานของทีมอารมณ์ประมาณนี้แหละนะโบโลญญาก็ได้ประมาณนี้แหละ ชนะ 1 ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ นะในแง่การลงทุนก็ทำกำไรได้แค่เกมเดียวขาดทุน 4 เกม ทางลบกบหนี้แล้วก็บอบช้ำครับสำหรับโบโลญญา ภาพรวมตรงนี้สู้นาโปลีเจ้าบ้านไม่ได้เลย สถิติการเจอกันก็เฉกเช่นเดียวกันครับ 5 ครั้งหลังสุดนาโปลีชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็จะว่าไปแล้วในแง่ เรื่องของสกอร์ 3 เกมหลังก็ยิงขาดด้วย ดูดีกว่า เยอะเลย และนั่นคือข้อมูลพื้นฐานที่แบบสรุปมาได้ง่ายๆเลยว่านาโปลีดูดีกว่าอย่างที่เห็น มาส่องพูดูแฮนดิแคปบรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้ว่าอย่างไร ก็ไม่เซอร์ไพรส์อีกเช่นกัน เพราะในช่องราคาพูจ่ายเจ้าบ้านต่ำเตี้ยเล่นดิน 1.2 กว่าๆและ5เจ้าท็อปปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้น4ราย ช่องทีมเยือน ราคาไปไกล10 กว่าแล้วก็เพิ่มขึ้นหมดเลย ตัวแฮนดิแคปในราคาลูกครึ่งควบ2เจ้าก็ยังเชื่อว่าไม่มีปัญหาสำหรับนาโปลีในการจะยิงแฮนดิแคปนี้4รายปรับราคาลดลง ในขณะที่บอลรองในราคาแพงลูกครึ่งควบ2ปรับเพิ่มขึ้นเลยทั้ง5ราย เพราะนั้นราคาพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้าน มั่นใจว่าจะชนะพร้อมกินราคา เพราะนั้นข้อมูลทั้งหมดทั้งพูทั้งแฮนดิแคปข้อมูลพื้นฐาน ยืนอยู่นาโปลีหมดเลย วางใส่ต่อนาโปลี มั่นใจขยี้ขาดอีกเกม จัดเป็นตัวทีเด็ด10 ดาวตัวที่2ครับ อยู่ต่อนาโปลี มาถึงตัวสุดท้ายในรอบดึกนี้ เป็นเกมระหว่างบาเยิร์นกับไฟบวก นะมาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปเกมกลุ่มนำของบุนเดสลีกาเยอรมันนะ แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง สนนราคาให้บาเยิร์นเจ้าบ้าน ต่อที่ลูกครึ่งควบ2แน่นอนครับคุณที่เราทราบกันดีว่าบาเยิร์นนั้นเขาเป็นขาประจำสำหรับการยืนอยู่ทีมกลุ่มนำสำหรับการเป็นจ่าฝูงสำหรับการลุ้นแชมป์ แต่ฤดูกาลนี้ไฟบวกเป็นทีมเล็กๆระดับกลางที่ขึ้นมาท้าทาย เพราะปัจจุบันครับเจ้าบ้านเนี่ยกลายเป็นว่ารั้งอยู่อันดับที่4นะ มีอยู่16คะแนน ส่วนทีมเยือนเนี่ยอยู่อันดับที่2นะครับมีอยู่18คะแนน ถ้าเกมนี้บาเยิร์นชนะได้ก็จะแซงหน้าขึ้นไป แต่ถ้าไม่ไฟบวกก็จะยืนอยู่อันดับที่2หรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะรั้งอันดับที่2ไว้นั่นแหละ ราคาต่อกำแพงก็อย่างที่บอกครับว่าตามชื่อชั้นทีม ตามชื่อชั้นนักเตะคุณภาพนักเตะแล้วก็การลงเล่นในบ้าน มาดูภาพรวม 5 เกมหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกครับทั้งในเกมลีกและในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชนะ3เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าดีใช้ได้เลย ในแง่การทุนทำกำไรไปได้2เกม ขาดทุน2เกมเจ้า1เกมห่างลบกบหนี้แล้วไม่ได้ไม่เสีย อย่างมากก็โดนแค่ค่าน้ำ ก็ถือว่า บาเยิร์นมิวนิกเองก็อยู่ในทรงตามมาตรฐานแหละทีมอย่างบาเยิร์นมันก็ควรจะประมาณนี้นะ ส่วนไฟบวกอันนี้บอกเลยว่าทำผลงานได้ดีจริงๆ ถ้าเทียบจากมาตรฐานของพวกเขาอ่ะที่ไม่ได้มีนักเตะซุปตาอะไรมากมายไม่ใช่ทีมใหญ่ ไม่ได้มีทีมที่มีกำลังทรัพย์ แต่5เกมหลังสุดไม่แพ้เลยชนะ3เสมอ2ในแง่การทุนก็ยอดเยี่ยม ทำกำไรไป4เกมขาดทุนครึ่งเดียวเกมเดียว โอ้โหต้องบอกว่า ใครตามไฟหมวกช่วงนี้ก็กระเป๋าตรงแล้วกระเป๋าหนักครับ เพราะกำไรเนื้อเนื้อเน้นๆดีเหลือเกิน เทียบกัน เข้าใจเลยว่าทำไมไฟบวกถึงรั้งอยู่กลุ่มนำเพราะเทียบกับบาเยิร์นแล้ว ต้องบอกนะครับว่าดีกว่าบาเยิร์น ทั้งในแง่ของผลงานภาพรวมและในแง่การลงทุน อย่างไรก็ตามสถิติการเจอกัน 5 ครั้งที่ผ่านมาเป็นบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าครับ ชนะไปได้ 4 ครั้งแพ้เสมอ 1 ครั้ง แต่ อาการก็คล้ายๆยูเนียนเบอร์ลินกับดอร์ทมุนด์นั่นแหละ คือปกติแล้วไฟหมวกไม่เคยขึ้นมาหวือหวาถึงหัวตารางแบบนี้หรอก เต็มที่ก็ 5 6 7 ประมาณนี้ แต่ฤดูกาลนี้มาแปลก ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาตามมาตรฐานอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าย้อนไปวันเก่าๆสถิติเก่าๆบาเยิร์นมิวนิกย่อมเหนือกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าดูเรื่องของสกอร์ ก็ไม่ได้ถึงขั้นยิงขาดไฟหมวกได้โดยง่ายนะ ก็อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหนถ้ามองในแง่ของผลงานเทียบกันก็อย่างที่บอกครับ ส่วนถ้ามองผ่านเรื่องของแต้มต่อก็ ไฟหมวกอาจจะดูดีกว่าในเรื่องการสู้ราคานะ แต่เอาเป็นว่าเช็คข้อมูลตรงนี้ ทั้งสถิติการเจอกันตรงนี้ทั้งข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ทั้งในแง่การลงทุนผมมองให้มันก้ำกึ่งมากๆฝ่ายบวกอาจจะดูเหลื่อมล้ำกว่าเล็กๆในช่วงนี้นะ มาดูข้อมูลสำคัญอีกหนึ่งตัวคือส่องพูดูแฮนดิแคป วันนี้บรรดา5เจ้าท็อปขยับราคาพูเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าวันนี้5เจ้าเลือกปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านชนะ ลดหมดเลยครับ มั่นใจว่าบาเยิร์นมิวนิกจะชนะได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มี4รายปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนฝ่ายบวก บางท่านอาจสงสัยเฮ้ย แบบนี้ยังไง อันนี้ไม่แปลกใจครับจะอธิบายให้ฟังว่า ในกรณีที่เจ้าบ้านเรทเปิดมาแตะ 1.2 นิดๆและปรับราคาลดลงอันนี้ถือว่ามีนัยยะที่ชัดเจนว่า หนีการจ่ายกำไรให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ในช่องทีมเยือนฝ่ายบวกที่ณนาทีนี้ตอนนี้อันดับและคะแนนในตารางดูดีกว่าบาเยิร์น อยู่สูงกว่าเป็นถึงรองจ่าฝูงอะ แต่เรทไปไกลถึง10กว่า 11คือมันสูงมาก และจะมีการปรับลดลงบ้างเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเข้าใจไหมครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจริงๆแล้วมันไม่ควรจะไปไกลถึงระดับ10กว่าเพราะฝ่ายบวก กับฟอร์มตอนนี้ผลงานตอนนี้ อยู่สัก7สัก8นี่ก็สูงแล้วแต่นี่ไป10กว่าเลย เพราะนั้นขยับลงบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะ ช่องเสมอยังมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายเพราะนั้นราคาพูนี้ คิดไปเลยว่าช่องเจ้าบ้านชนะนั่นคือสิ่งที่เจ้าบอก เจ้าบ้านบาเยิร์นจะเก็บชัยชนะได้ มาดูแฮนดิแคปประกอบในราคาลูกครึ่งควบ2ถ้าบอลรองมีโอกาสจริงนะตัวแฮนดิแคปจะต้องจ่ายต่ำทางฝั่งบอลรอง แต่วันนี้จ่ายต่ำลงในฝั่งบอลต่อบาเยิร์น4รายปรับราคาลดลงในขณะเดียวกันก็มี4รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลรอง เพราะนั้นตัวพูนี้อย่างเชื่อว่าบาเยิร์นจะชนะตัวแฮนดิแคปนี้ลูกครึ่งควบ2อย่างมั่นใจว่าบาเยิร์นจะถล่มฝ่ายบวกขาดเกิน2ประตูได้ด้วย เพราะนั้นจากภาพรวมทั้งหมดของเกมคู่นี้ ยังคงต้องวางใส่ต่อบาเยิร์น นะมั่นใจบาเยิร์นครับว่าจะเก็บชัยชนะได้ย้ำอีกครั้งเลยเก็บชัยชนะได้พร้อม กินราคาแฮนดิแคปด้วย จัดบาเยิร์นเสือใต้ไปเป็นตัวเน้น10ดาวตัวสุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ นี่คือทั้งหมดของคู่รอบดึก3ตัว10ดาวล้วนๆ ขอให้พวกเราโชคดี มีเงินใช้เจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ